สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์นี้สำคัญนะเกี่ยวกับเรื่อง connection นะครับ connection เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่รู้จักแล้วก็เราจะเห็นใครเป็นเงินไปหมดตรงหน้านะ หรือว่าแค่รู้จักเฉยๆอะแล้วอ้างหรือว่าเคลมนะว่าสามารถจะทำธุรกิจจะเป็นคู่ค้ากันได้หรือจะไปขายเขาได้ connection ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะครับ connection เนี่ย มีข้อควรระวังอย่างยิ่งมากๆเลยเหมือนที่คอนเทนต์นี้กำลังจะบอกเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียความน่าเชื่อถือได้เลยนะครับถ้าคุณใช้แบบไม่มีทรงนะคำนี้ ผมอยากจะให้คุณเนี่ยเข้าใจก่อนว่า จุดแรกที่จะต้องเริ่มนะครับหรือว่าดูแล้วเนี่ยจะเปิดการขายเนี่ยแหละถ้าเอาภาษาชาวบ้านก็คือไอ้คนที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยดูแล้วมีตังค์อ่ะแล้วคุณจะเริ่มติดต่อพูดคุยหรือว่าเจรจาหารือทางธุรกิจเมื่อไหร่นะครับจังหวะไหนเป็นจังหวะที่เหมาะสมแล้วก็ข้อควรระวังเนาะเพราะว่า connection ที่มันดีอ่ะถ้าเขารู้สึกอึดอัดหรือเขารู้สึกไม่สบายใจกับคุณเมื่อไหร่นะ รู้สึกว่าคุณเนี่ยคุกคามหรือเป็นไอ้หน้าเงินน่ะหน้าเซลล์ใช้คำเนี้ย connection เขาจะไม่อยากค้าขายหรือว่าทำมาธุรกิจอะไรกับคุณอีกต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องมีควรระวังมากๆเลยนะครับอย่างแรกเนี่ย connection ให้เราเนี่ยประเมินจาก ความสัมพันธ์นะครับจุดแรกคือความสัมพันธ์เรามีความแข็งแกร่งด้านความสัมพันธ์มากแค่ไหน นะครับอยากให้เทียบระหว่างการเพิ่งรู้จักสมมติว่าคุณเพิ่งได้เจอลูกค้าครั้งแรกเนี่ยลูกค้าเนี่ยคือหนึ่งใน connection นะอันนี้พูดก่อน สมมติคุณนัดลูกค้าได้เนี่ยครั้งแรกมันจะมาดาหน้าขายเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ปะยิ่งเป็น B2B อ่ะอุตส่าห์แบบเขาได้นัดเข้ามา present แล้วอ่ะก็ต้องค่อยๆสร้างความน่าเชื่อถือจากการถามคำถามนำเสนอใช่ปะหรือสาธิตสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มที่จะเปิดการขายอ่ะแต่ว่ารีบปิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับทีนี้ในกรณีถ้าเป็นคนรู้จักนะหรือว่าเป็นการเรียนหรือไปเจอในกิจกรรมงานอดิเรกนะครับสมาคมชมรมสัมมนาพวกเนี้ย คุณยังไม่สามารถใช้ connection ได้อันนี้ให้ระวังนะครับผมอยากจะให้คุณเนี่ยเริ่มจากการพัฒนาความสัมพันธ์เบื้องต้นให้มันโอเคโอเคก่อนให้มันแข็งแกร่งประมาณนึงนะครับก็รู้จักตัวตนนะครับรู้จักอีกฝ่ายในฐานะนะถ้าอายุใกล้เคียงกันเนี่ยให้เริ่มจากความเป็นเพื่อนเสมอนะครับเป็นเพื่อนก็คืออะไรจะไม่ขายของเลยคุณขายอะไรกับเพื่อนในห้องหรือว่าเพื่อนมหาลัยไหมก็ไม่ใช่ปะเพื่อนก็คือเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอาเรื่องผลประโยชน์เนี่ยเก็บไว้ที่หลังเลย อย่าเพิ่งรีบแบบขายเพื่อนถูกไหมเพื่อนก็ไม่มีใครชอบโดนขายนึกภาพปะทุกคนอยากจะเป็นเพื่อนเพราะว่าคุณหรือว่าตัวเพื่อนมีไลฟ์สไตล์มีงานอดิเรกความสนใจที่ตรงกันเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับค่อยๆสร้างจากความสัมพันธ์นะครับต้องมีกิจกรรมก่อนนะครับเสมอสำหรับการรู้จัก connection ใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะงานสัมมนาหรือว่าเป็นคอร์สระยะสั้นนะครับหรือว่าพวกคอร์สปริญญาโทเนี่ย ก็คืออะไรระยะเวลาหลักสูตรมันมีอีกอาจจะเป็นอาทิตย์เป็นเดือนหรือว่าเป็นปีอ่ะใช่ปะก็ไม่ต้องรีบครับช่วงแรกๆก็เป็นช่วงทำกิจกรรมนี่แหละมีอะไรก็คือไปสังสรรค์เฮฮา ไปเที่ยวทำงานกลุ่มนะครับหรือว่ามีงานอะไรที่ได้รับมอบหมายเนี่ยก็คือช่วยกันทำก่อนอย่างจริงใจนะอย่าเพิ่งแบบรีบเปิดการขายตั้งแต่ช่วงแรกๆนะอันเนี้ยบอกเลยว่าไม่มีทรงเป็นอย่างยิ่งนะครับก็พอเราเริ่มที่จะมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วอะเริ่มอยู่กลุ่มกันได้แล้วแนะนำว่าให้เริ่มสร้างความน่าเชื่อถือครับในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญ คือมันไม่ยากไงเพราะว่าเพื่อนคุณเนี่ย หรือพี่ๆน้องๆเนี่ยเขาก็จะถามว่าเราทำอะไรใช่ปะพยายามเริ่มเผยความเชี่ยวชาญเนี่ยแบบ สบายๆไม่ได้ขายนะครับเช่นคุณเป็นนักธุรกิจด้าน ไอ ที อย่างเงี้ยคุณเผยความเชี่ยวชาญเช่นในกลุ่มเนี่ยมีปัญหาด้าน ไอ ที เรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเสนอวิธีแก้ไขแบบที่ปรึกษาคือไม่ได้ขายเลยนะครับที่สำคัญก็คือให้ความรู้ฟรีเหมือนผมเนี่ยผมก็บอกตรงๆนะว่าผมทำเพจเซลล์ร้อยล้านผมเนี่ยเป็น เซียนด้านการขายคุมเด็กคุมลูกน้องอยู่บริษัทอะไรเงี้ย เวลาเพื่อนมีปัญหาเรื่องทีมขายอ่ะผมก็ให้คำตอบอย่างจริงใจนะครับและไม่เคยชวนเพื่อนมาเรียนแม้แต่คนเดียว นะครับไม่เคยมาโม้สรรพคุณว่าเฮ้ยมึงมาเรียนคอร์สกูนะมึงควรจะซื้อของกูนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เพื่อนอ่ะไว้วางใจเรามากขึ้นนะครับแล้วพอเขาเห็นผลงานเราใช่ปะในการเขียน Facebook ในคอนเทนต์ YouTube แบบเนี้ยเดี๋ยวเขาก็ยอมรับเราเองครับเพราะว่าเราอ่ะทำอย่างเนี้ยมาตั้งนานแล้วแล้วเราก็ไม่ได้แบบจะไปขายเพื่อนโอเคนะครับอย่างที่สามเนี่ยจะเริ่มที่จะ เอาคุณค่าส่งต่อให้เพื่อนก่อนจำไว้นะครับคุณอยากจะได้อะไรจากเพื่อนคุณอยากจะได้อะไรจากคนที่ไม่รู้จัก give ก่อนนะครับให้ก่อนแล้วค่อยรับนะครับ give ก่อน take เสมอหมายความว่าไงคือคุณมีความเชี่ยวชาญเนี่ยคุณทำให้เพื่อนคุณเห็นละคุณสามารถที่จะบอกได้เต็มปากว่าคุณช่วยเพื่อนได้ใช่ไหม เวลาจะช่วยเหลืออะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันแล้วอะครับสมมุติว่าเป็นเรื่องการขายใช่ป่ะของผมเนี่ยผมเปิดคอร์สเนี่ยผมก็พูดกับเพื่อนตรงๆว่า มึงเพื่อนกูอะมาเรียนฟรีเลย คุณต้องให้ก่อน ให้ฟรีได้ก็ฟรีถูกไหมครับให้ลองก็ได้ หรือเพื่อนมึงเพื่อนกูเนี่ยมาเหอะกูมีส่วนลดก็ได้ ถ้ามึงจะให้กูช่วยเนี่ยกูทำให้ฟรีเลยแต่จริงๆมีทุนนิดหน่อยว่ะก็กูให้ราคาทุนเลยเพื่อนคุณต้องพิเศษนะครับคุณอยากจะได้อะไรจาก connection เนี่ยคุณต้องให้เขาแบบ exclusive นะครับก็คือแบบพิเศษเสมอถูกไหมเวลามีข้อเสนออะไรที่มันดีลธุรกิจกันเนี่ย เวลาให้ก่อนจริงๆคุณจะได้รับทีหลังอย่างมากนะครับคือมันได้ใจจำไว้นะมันเริ่มมาจากความเป็นเพื่อนไง มันเหมือนแบบเราเปิดร้านน่ะ คือเข้าใจนะไอ้หลายคอนเทนต์บอกว่าเฮ้ยเพื่อนกันแม่งต้องจ่ายเต็มดิ คืออย่างนี้บริบทของของคนเอเชียเพื่อนก็คือคนพิเศษ ครอบครัวเนี่ยแม่งต้องแดกฟรีเลยใครจะมาเก็บตังค์กับญาติวะสมมุติคุณเปิดร้านเปิดผับเปิดบาร์เนี่ย ญาติคุณนะเว้ยน้องคุณมานั่งกินเนี่ยมึงมานั่งคิดตังค์เต็มเหนียวมันก็ไม่ใช่แล้ว คืออย่างเงี้ยมันมันเหนียวถูกไหมถ้าเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์ ชัดเจนสูงๆเนี่ยมันต้อง Exclusive อยู่แล้วครับโอ้โหขนาดโรงแรมห้าดาวยังมีแต้มเลยหรือว่าสายการบินเนี่ยเขายังต้องสะสมไมล์เพื่อได้นั่งชั้น First Class Business Class เพราะฉะนั้นคุณต้อง Exclusive เสมอครับยิ่งกับ Connection ยิ่งคุณอยากที่จะได้อะไรจากเขาเนี่ยคุณให้ก่อนเสมอนะครับมีหลายคนพลาดข้อนี้มากๆเลยอยากเป็นนักธุรกิจหรือเป็นทายาทอะไรบางคนนี่รวยมากเลยนะครับเป็นพันล้านเนี่ยที่ผมรู้จักเนี่ยแต่มันไม่เคยให้อะไรใครสักคนเลย มันทำธุรกิจเกี่ยวกับ entertain เนี่ยนะแบบว่าถ้าแม่งอยากได้ใจเพื่อนอ่ะโคตรง่ายเลยมึงก็ให้เขาก่อนกูเนี่ยแทบจะโฆษณามึงโอ้โหต้องมาที่นี่เท่านั้นนะแบบมันก็คือเพื่อนช่วยขายอ่ะเพราะว่าได้อะไรพิเศษอ่ะมันไม่ลืมบุญคุณกันอยู่แล้วแต่ไอ้เรื่องพวกเนี้ยพอไม่เคยให้อ่ะเพื่อนหรือ connection อะไรเขาก็ไม่อยากมายุ่งอะไรหรือถ้าจะมาทำธุรกิจเนี่ยไอ้นี่ก็เชื่อถือไม่ได้แล้วถูกไหมมันก็หมายความว่าคือตัวมันไม่เคยให้ใครมาเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่น่าทำธุรกิจเนี่ยครับอันนี้คือหลักการว่า connection กับคนรู้จักเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากความสัมพันธ์เสมอ ตามลำดับนะเริ่มความสัมพันธ์เริ่ม โชว์ว่าเราเชี่ยวชาญแบบช่วยเหลือคนอื่นฟรีนะครับไม่ได้อวดแต่เป็นการแบบ บอกว่าเราเก่งเรื่องนี้แล้วเราแก้ปัญหาให้ใครได้แล้วถ้ามันดีมากถ้ามันโชว์แบบเข้าตาได้ครับเข้าตาเพื่อนๆนะ ส่วนที่สามเนี่ยคือถ้ามันมีโอกาสมีอะไรที่เป็น ช่วงที่แบบได้ให้เพื่อนฟรีๆครับเป็นความสามารถของเราเนี่ย ก็ให้ฟรี ฟรีหรือคิดราคา Exclusive จำไหมนะคุณอยากได้อะไรจากคนอื่นคุณต้องให้พิเศษก่อนเสมอเนี่ย บอกเลยว่าคุณเนี่ยเมื่อผ่านสามขั้นนี้ได้แล้วนะครับคุณจะเริ่มเจรจาหรือเปิดการขายได้ครับแบบนุ่มนวลมากๆนะครับถือว่าเป็นสถานการณ์ที่แบบค่อนข้างเหมาะสมมากๆเลยนะครับโอกาสเนี่ยมันก็จะ แบบมาจากตรงนี้แหละ timing ที่ถูกต้องเนาะก็เริ่มจากความสัมพันธ์เพราะอะไรมันยั่งยืนครับมันยั่งยืนมากๆแล้วก็รู้สึกว่า เพื่อนก็ยินดีอะครับเนี่ยเขาเรียกว่า connection เต็มใจที่จะช่วยนะครับคุณต้องให้เขาก่อนนะครับก็ให้ดูในช่วงของความสัมพันธ์โชว์ความเชี่ยวชาญจนคนยอมรับด้วยนะจะดีมากคือเพื่อนยอมรับเรา นะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือหรือให้สิ่งที่คุณเก่งเนี่ยแบบฟรีๆนะครับหรือราคาทุนจำไว้นะ ก็มีข้อควรระวังครับแน่นอนว่าเมื่อกี้มันเป็น pattern ที่ถูกต้องมากๆนะครับสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือมึงไม่เคย give เลยครับมีแต่ take ครับก็คือขอเนี่ยมันเหมือนก็คือดาหน้าไปขายอ่ะมันชัดว่าแบบมึงจะเอาตังค์อ่ะมันต้องมีความสัมพันธ์ก่อน ของผมเนี่ยอ่ะยอมรับในศาสตร์ศิลป์เนี่ยที่ผมไปเรียนผมขายเยอะนะครับปิดได้หลายคนเลยรุ่นพี่ก็เคย แต่ถ้าเป็นรุ่นใกล้ๆกันหรือเพื่อนเนี่ยจะเริ่มจากการให้ฟรีหรือไปให้คำปรึกษาฟรีนะครับไม่ได้แบบจะขายอ่ะเราก็ทำงานมืออาชีพอะเนาะแล้วเราก็ไม่ได้แบบเฮ้ยมึงพี่เป็นพี่ผมนะหรือมึงเพื่อนกูมึงต้องซื้อกูไม่ครับเราไม่เคยบังคับเราก็ให้ความรู้หรือว่าช่วยแบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็จริงใจนะครับก็คือแบบเราทำงานในส่วนนี้จริงๆเราก็รักษาคำพูดใช่ไหมเวลาแบบเขาซื้อเราอ่ะเราก็มืออาชีพอยู่แล้วหรือขายแน่นอนเราก็ไม่ได้ oversell อะไรนะครับมันก็ไม่ได้แบบเหมือนโม้อ่ะมันก็คืองานของเราจริงๆอ่ะซึ่งมันเช็คได้หมดว่างบการเงินอะไรเป็นไงเท่าไหร่บริษัทเป็นยังไงเว็บไซต์ผลงานที่ผ่านมาอย่างเงี้ยมันก็คือเราอ่ะเหมือนเราเวลาไปเจอลูกค้าระดับสูงบริษัทยักษ์ใหญ่อ่ะเราก็ใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับกับ Connection นะครับผลก็คือ มันก็ไม่ต้องปรับอะไรอ่ะเพียงแต่ว่าแน่นอนสิ่งที่พิเศษกว่าลูกค้าก็คือ Connection เนี่ยอาจจะให้พิเศษหน่อยราคาหรือการทดสอบทดลองเนี่ยก็คนรู้จักอ่ะเราก็ต้องให้เขาพิเศษนะครับแล้วก็อ่ะกาลเทศะอันนี้สำคัญเนาะ ก็ต้องประเมินจากระยะเวลาความสนิทถูกไหม คือถ้ามันยังเพิ่งรู้จักกันหรืออะไรไม่ได้สนิทมากเอาตรงๆเนี่ย ศาสตร์ศิลป์ทั้งรุ่นน่ะมันไม่ใช่ว่าผมไปเรียนแล้วผมจะดาหน้าขายแม่งทั้งหมดไม่ใช่นะครับ มันจะต้องเริ่มรู้จักก่อนอ่าโอเคเช่นคนนี้แบบเคยไปตีกอล์ฟกันพี่คนนี้แบบเฮ้ยไปออกรอบกันมาหลายครั้งไปเจองานเลี้ยงรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆคุยจนเขาเริ่มรู้จักเออเฮ้ยอันนี้มึงชื่อน้องแพนนะอะไรเงี้ยโอเคพี่ครับผมจำพี่ได้นะพี่ทำอันนี้แล้วมันถึงจะค่อยๆเนี่ยเห็นไหมขนาดผมยังต้องไปตีกอล์ฟอย่างเงี้ยไปตีทำไมกับศาสินอารัมไหนก็ไปตีเพราะว่าเขาจะได้แบบมีมิตรภาพใช่ป่ะยิ่งไปอยู่ก๊วนของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเออเฮ้ยได้เห็นนิสัยใจคอเราก็ take care ดีอะความสัมพันธ์มันเกิดใช่ป่ะจนเขาถามว่าเฮ้ยแล้วมึงทำอะไรวะไอ้แพนเนี่ยเราก็ค่อยโชว์ไปเนี่ยโอกาสที่มันเป็น timing ที่เหมาะสมกาลเทศะที่เหมาะสมนะครับมันจะช่วยให้การ ขายนะครับอ่ะตรงๆเลยนะจะขายกับ connection ที่รู้จักอ่ะหรือขอความช่วยเหลือให้เขาบอกต่อแนะนำหรือแนะนำคนที่เป็นคนจริงให้เราอ่ะ ง่ายมากๆนะครับทีนี้ต้องระวังอีกเรื่องนึงข้อควรระวังอีกอันนึงสำคัญมากคือการเอาชื่อของ connection ไปอ้างนะครับโดยที่ไม่ขออนุญาตอันนี้แบบโอ้โหหนักเลย เช่นคุณอาจจะไปเคลมกับบุคคลที่สามเช่นสมมติคุณไปขายของลูกค้าเนี่ยแหละไปขายแบบแบบบริษัททั่วไป อาจจะเป็นบริษัทเดียวกับ connection ที่แบบเรารู้จักเนี่ยแล้วคุณก็อ้างชื่อพี่เขาว่าเนี่ยผมรู้จักพี่คนนี้นะผมจะให้พี่เขามาช่วยดูนี่นี่นั่นนะครับโดยที่คุณไม่ได้ไปบอกพี่เขาก่อนนะ แล้วพอดาลูกค้าเขาไปถามพี่คนนี้จริงอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมึงอ้างกูทำไมวะไม่ไปถามกูอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ถูกกันก็ได้นะครับมันก็เหมือนคุณโดนเมาแล้วขับอ่ะแล้วคุณก็อ้างตำรวจอ่ะ มันเป็นเรื่องดีอ่ะถามจริงไอ้ตำรวจคนนั้นโอเคอาจจะเป็นญาติคุณเป็นคนรู้จักนะแต่เขารู้สึกว่าไอ้เชี่ยกูต้องมาช่วยมึงในเรื่องเหี้ยๆเข้าใจปะแบบมึงเมาแล้วขับแล้วทำไมมึงต้องโทรมาหากูวะเรื่องดีๆแม่งไม่ทำถูกปะอย่างเงี้ย connection เนี่ยเขายังอึดอัดเลยเผลอๆเขาก็โดนนายด่าว่าเฮ้ยเนี่ยญาติมึงเปล่าวะเมาแล้วขับเนี่ยแม่งแบบบอกว่าอ้างชื่อมึงว่ะสมมติญาติคุณเป็นอาจจะเป็นพันตรีเป็นร้อยเอกอย่างเงี้ยเออแล้วคุณก็บอกเฮ้ยเนี่ยคนนี้ผมรู้จักจะช่วยผมนู่นนี่นั่น จริงๆแล้วไอ้คนที่คุณอ้างเนี่ย ว่ารู้จักตำรวจท่านเนี้ย แม่งเซ็งจะตายห่าเขาไม่ได้อยากจะมาช่วยมึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เห็นไหมต้องระวังเวลาเราอ้าง connection กับคนที่สามอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่ได้รู้มาก่อนว่าคุณเอาชื่อเขาไปอ้างนะครับอันนี้ผมก็ต้องระวังนะจริงๆแบบในศาสตร์ศิลป์เนี่ยโอเคแบบ ผมก็ต้องเลือกจริงๆว่าผมไว้ใจได้เช่นคุยกับเมียผมเนี้ยผมก็บอกว่าเนี่ยผมรู้จักไอ้ลูกทายาทที่นู่นที่นี่ที่นั่นอย่างเงี้ย เป็นเพื่อนผมอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่าเมียผมเนี่ยแม่งไม่ได้ยุ่งกับไอ้พวกนี้แน่นอนแล้วเมียผมไม่ใช่คนปากโป้งใช่ไหมแต่ถ้าเป็นบุคคลที่มันนอกจากเนี้ยก็อันตรายเช่นแบบคนรู้จักที่ไม่ได้สนิทมากเนี่ยผมก็จะไม่พูดอะไรนะครับและอันต่อมาครับระวังนิดนึงก็คืออย่าเพิ่งรีบนะครับรีบก็คือแบบเข้าหาเพื่อผลประโยชน์แต่แรกอ่ะอันนี้แหละ ที่จะทำให้คนไม่มีทรงที่สุดก็คือมันยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยยังไม่ได้สนิทกันเลยกูยังไม่รู้มึงเก่งเรื่องอะไรแต่มึงเนี่ยมาเพื่อขายกูเลยมันมีเคสนะครับจริงๆในสถาบันผมเนี่ยประมาณว่ามีคนนึงแบบ ชอบรู้จักกับทุกคนเลยแบบประมาณว่ามา add Facebook เนี่ยแหละนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะเขากลายเป็นแบบคือเขาขายตรงนะเออแบบเขารู้จักแล้วก็คือมาทักแบบยังไม่รู้จักเลยมึงเป็นใครวะมาทักว่าเราทำอะไรนู่นนั่นก็คือเหมือนเขาจะประเมินอ่ะว่าแบบอยากชวนเราแบบไปทำพวกขายตรงอ่ะ คือเราไปดูโปรไฟล์เขาไงแล้วก็แบบอ๋อเฮ้ยคุณแม่งแบบแนวอะไรนะธุรกิจเครือข่ายอย่างเงี้ยมันก็เกิดความไม่จริงใจเพราะว่าโอ้มึงเป็นใครวะเข้าใจภาพปะคือยังไม่ได้มีอะไรที่เชื่อมโยงกันได้เลยนะครับผมเอาอีกเรื่องนึงก็คือจุดร่วมจำไหมนะครับจุดร่วมมันยังไม่ได้ชัดอะโอเคแหละต่อให้เป็นศิษย์สถาบันเดียวกันมันเป็นจุดร่วมนะแต่แบบกิจกรรมนิสัยความเป็นเพื่อนมิตรภาพอะไรมันยังไม่เกิดเลยอะแล้วคุณมาแล้วผลประโยชน์มันตรงหน้าเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเข้าหาเพื่อผลประโยชน์แต่แรกไม่แบบสานต่อเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยครับเนี่ยอันนี้คือจุดที่ควรระวังของการแบบใช้ connection เนาะเนื่องด้วยเนี่ยผมเองก็ จะไป take course เพิ่มเติมเกี่ยวกับ connection นะครับ ผมเองก็ต้องระวังเหมือนกัน แล้วก็เรื่องที่ผมผ่านมาเนี่ยมีข้อผิดพลาดนะครับ เคยทำนะ เลยประเมินว่าโอเค ถ้าไม่อยากให้พลาดเหมือนผมนะ เพราะว่าเสียดายมากนะครับ connection ดีๆเนี่ย ตอนที่ผมยังวุฒิภาวะยังไม่ดีเนี่ย ก็เสียไปจริงๆนะครับ อยากจะให้คุณเนี่ยได้ทำอย่างถูกวิธี แล้วก็รักษาได้ทั้ง ผลประโยชน์นะครับ แล้วก็มิตรภาพนะ ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะครับ เป็นคู่ค้าที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างเต็มใจนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกูนี่แหละเซลล์ร้านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับ มีแชร์ทุกคอนเทนต์ทุกวันนะครับ พบกันใหม่ครับ ทุกๆแปดโมงครับ แล้วมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะมาอะไรเป็นทีเด็ดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ